สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องรักโพนทอง Official นะครับผม เหลืองกับไก่กับกาไปนะครับ สนุกสนานครับผมจะไปเครียดครับผมสนุกสนานนะครับเนาะโอเคครับผมอ่าช่องรักโพนทอง Official นะครับคือเก่าครับแต่งเพลงร้องเพลงนะครับตอนนี้ก็คือถ่ายเพลงกับเขาเจ้าของคือเก่านะครับสำบายดีไปท่านพี่น้องสปปลาวพร้อมนะครับเนาะเดี๋ยวเขามากดไลค์กดแชร์กันนะครับทั้งฝั่งไทยพร้อมนะครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กันนะครับเนาะกดติดตามกันยังไงก็ขอบคุณหลายๆครับผมนะครับช่องผมก็คือแต่งเพลงร้องเพลงคือเว้าคือเก่าครับเว้าทุกคลิปครับผมเว้าซ้ำไปซ้ำมาบางเที่ยคลิปหนึ่งเว้าไปสองสามเที่ยเผลอลืมไปเว้าจักจำบ่ได้แน่จำบ่ได้แน่นะครับจักจำได้แน่จำบ่ได้แน่นะครับโอ้เว้าสลับกันในเบิดครับตอนนี้ โอ้ยนะครับโอเคครับผมวันนี้สิมา react เพลงครับสิมา react เพลงอ่าพอดีนะครับไอไอแบกือนะครับบอกเลยครับคือไอแบกือไอ Bigyai เนี่ยนะครับอ่าปล่อยเพลงใหม่ออกมาชื่อว่าเพราะอ้ายมันจนนะครับ X Hero วี วี เค นะครับผม เอ็ม วี Official นะครับนะครับผมเพิ่งปล่อยออกมาได้ประมาณ สองสาม หมื่นนะครับ สองหมื่นนะครับตอนนี้ก็ สามแสนสี่สาม อ่า สี่ สี่แสนวิวแล้วนะครับผมกับเพลงนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ เอ็ม วี วิว เอ็ม วี จังหวะเพลงทำนองต่างๆนะครับเป็นจั่งใดแน่นะครับภาพรวมเป็นจั่งใดของของของเพลงนี้เป็นจั่งใดแน่เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับว่ามันน่าติดตามปานใดนะครับแต่ผมฟังข่าวแล้วคือแบบก็โดนใจครับโดนใจคือตอนนี้เราตอนนี้เพลงลาวออกมาแบบทั้ง เอ็ม วี ทั้งดนตรีจังหวะดนตรีหยังก็คือโดนใจคนไทยมากๆนะครับผมฟังไทยมากๆนะครับในก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับติดตามกันซอยกันเบิ่งซอยกันดูซอยกันซอยกันแบบเกินวางใดอะซอยจริงๆก็บ่ถือว่าจริงๆบ่ถือว่าซอยนะครับก็คือคือผลงานมันมีคุณภาพในตัวอยู่แล้วนะครับเราก็อยากเบิ่งอยากฟังแบบอยากติดตามเนาะเพราะว่าเพลงเพลงมันม่วนจังซี่แหมครับนะครับผมโอเคครับมาฟังกันเลยครับเพื่อการเสียเวลาครับกับเพลงที่มีชื่อว่าเพราะอ้ายมันจนครับผมเชิญครับผม Bigyai แบกือครับ X Hero วี วี เค ครับผม และเริ่มต้นมานะครับก็เป็นพากันสะพายกระเป๋าเลี้ยงงัวเนาะโอ้แต่ว่าวิวคือผมมักทางเพลงสปป.ลาวเนาะ
เป็นคนธรรมดาที่น้องบ่หันมา
มันมัน คือผมมักวิวแบบนี้แหม
อายคนนี้ก็เลยบ่มีราคาน้องก็เลยไปกับคนที่หรูหราอายคนนี้ได้แต่เช็ดน้ำตาเพราะอายมันจนเลยกินแต่มีมาม่า
อู้งามงามครับ สไตล์อ้ายแบกือเนาะเพิ่นสิเป็นเท่าที่ติดตามยูทูบเพิ่นมานะครับคือเป็นคนแบบตลกๆเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยเว้าคลิปหนึ่งว่าชีวิตเพิ่นบ่ได้ตลกตลอดเวลาดอกนะครับสิตลกในในคลิปนี่แหละนะครับ
ไปกับคนนั้นน้องคงได้กินพิซซ่า เขาแหละล้อคือพระเอกดารา ส่วนโตอายเป็นแค่เพียงหมาเพราะอายคนนี้มันจนแต่เกิด
สิขี้เล่นขี้หัวอยู่ในคลิปนี่แหละเพิ่นก็ได้นะครับ เพิ่นก็เคยมาเว้าเนาะนะครับ
และน้องเอ๋ยแถมหน้าตาอายยังขี้เหร
แต่ว่าเสียงมันก็ดีเด้เสียงมันก็ดีครับ
อกหักเลยแต่น้อยจนใหญ่อายยังบ่เคยหักไผเลยเพราะอายมันจนน้องเลยบ่สนเลยบ่วนเพราะอายคนนี้เป็นเพียงเเซาไห้เซานาบ่ได้ขี่รถซุปเปอร์คาร์อ้ายนั้นมีแต่รถ
โอ้ยวิวแหม สุดยอดเลยนะครับ
รถไถนาอ้ายเลยบ่ได้อยู่ในสายตา
<chuckles> ม่วน ๆครับ
น้องลาเอ๋ยอ้ายฮักเจ้าอีหลีได้ความฮักที่ให้ไปมันเป็นความฮักจากใจอ้ายก็ฮู้ว่ามันเป็นไปบ่ได้แต่บ่อยากบอกไปบ่อยากให้มันค้างคาในใจ
จังหวะดี <chuckles> ยืนสะพายกระเป๋าอยู่
นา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 
โอ้ มีฮอดงัวฮอดควายอะเนาะ มีฮอดงัวฮอดควายแบบ
เป็นคนธรรมดาที่น้องบ่หันมา
โอ้ ข้างหลังเป็นวิวเขากับพระอาทิตย์เนาะ งามเลยครับ งาม
อ้ายคนนี้ก็เลยบ่มีราคา
ๆ โอ้งาม ๆ ต้นไม้ต้นไร่เขียวขจี
น้องก็เลยไปกับคนที่หรูหรา
มีแมงปอบินพร้อมครับ แมงปอแมงแมงปอนี่เนาะ
อ้ายคนนี้ได้แต่เช็ดน้ำตาเพราะอ้ายมันจนเลยกินแต่มีมาม่าไปกับคนนั้นน้องคงได้กินพิซซ่า
บ่แน่ใจว่าถ่ายตอนแลงรึถ่ายตอนเย็นน้อเอ๊ย บ่แม่นถ่ายตอนเย็น
เขาแหละล้อคือพระเอกดารา
ถ่ายตอนแลงหรือถ่ายตอนเช้าครับวิว
ส่วนโตอ้ายเป็นแค่เพียงหมา
แสงแบบอ่อนอ่อนสลัว ๆ เนาะ
บ่สน
งาม ๆ ครับ มีหมอกขาวขาว
แต่กระเป๋าเจสซี่คงสู่เขาบ่ได้เขาใส่กระเป๋ากุซซี่เกิบที่อ้ายใส่
<chuckles> บ่ได้กระเป๋า Gucci ติ
ราคาก็ถืกดีส่วนเกิบที่เขาใส่นั้นเป็นยี่ห้อไนกี้
<chuckles> กระเป๋าผ้าผ้าหยังครับผ้า ผ้าร่มบ่เขาเอิ้นว่าผ้าร่มบ่แน่ใจว่าผ้าหยังครับ
เว้าส่ำนี้น้องคงเข้าใจว่าอ้ายคนนี้มันจนส่ำใด
โอ้ยเนาะแมงปอบินแบบตัดกล้องเนาะตัดกล้องไปมามันงามนะครับงามอีกแบบหนึ่งอะ
สิ่งที่อ้ายมีก็คือหัวใจถ้าเจ้าต้องการอ้ายพร้อมให้ไป
มันเป็นธรรมชาติอะเว้าง่าย
เป็นคนธรรมดาที่น้องบ่หันมาอ้ายคนนี้ก็เลยบ่มีราคาน้องก็เลยไปกับคนที่หรูหราอ้ายคนนี้ได้แต่เช็ดน้ำตาเพราะอ้ายมันจนเลยกินแต่มีมาม่าไปกับคนนั้นน้องคงได้กินพิซซ่าเขาแหละล้อคือพระเอกดาราส่วนโตอ้ายเป็นแค่เพียงหมาบ่สน
<chuckles> <chuckles>
เว้าส่ำนี้น้องคงเข้าใจว่าอ้ายคนนี้มันจนส่ำใด
เพลงนี้ตามเนื้อเพลงนี่สิออกแนวเศร้าๆนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ
สิ่งที่อ้ายมีก็คือหัวใจถ้าเจ้าต้องการอ้ายพร้อมให้ไป
เศร้าๆแบบไปง้อผู้สาวแบบหรือใจเจ้าของประมาณนี้ หรือใจผู้สาวคือเฮ็ดกับเราได้ประมาณนี้น้อ ประมาณนี้ล่ะครับ
นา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 
ก็ตัดพ้อนะครับ ประมาณว่าตัดพ้อเพลงนะครับ
นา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 
<chuckles> <laughs> ตอนจบก็คือเป็นสไตล์เพิ่นน่ะครับ สไตล์เพิ่นเล่นเล่นเนาะ เพิ่นสิเป็นคนแบบขี้เล่นขี้หัวเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงานแบบ แต่ว่าเสียงเพิ่นก็ดีครับ เสียงเพิ่นก็ดีเลยล่ะ จังหวะดนตรีอิหยังก็คือดีเลยล่ะ ผมมักเลยล่ะครับเพลงนี้ ก็คือไปติดตามกันเลยครับ คือเพราะอ้ายมันจนครับ เป็นเพลงใหม่ของอ้ายแบกือนะครับ นะครับ สองมื้อก็คือสามแสนกว่าวิวแล้วครับ สามแสนสิสี่แสนวิวแล้วนะครับ คือช่วยเป็นไปเบิ่งกันเบิ่ง ช่วยเป็นกำลังใจให้กันครับผม ที่สร้างผลงานออกมาดีดีให้ ให้ ให้พวกเราได้ชมกันได้ฟังกันเนาะนะครับ นะครับผม นะครับ โอเคครับ จบอีหลีแหละครับผมกับคลิปนี้เนาะ กับคลิปของไอ้เพราะอ้ายมันจนนี่เนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันจนจบครับกับช่องรักโพนทอง แต่ว่าเพลงต่อไปสิเป็นเพลงหยังนะครับ ติดตามช่วงท้ายคลิปได้เลยครับผมว่าเป็นเพลงต่อไปเป็นเพลงหยังเนาะ โอเคครับผม วันนี้ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับกับช่องรักโพนทอง สวัสดีครับ